มาดูอนุกรมข้อนี้กันนะครับ เลข 0 1 8 81 และข้อต่อไปนะครับ ลองหาดูนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย เข้าใจได้ว่าไม่ใช่การแบ่งช่องแน่นอนนะครับ เพราะตัวเลขน้อย มีสิทธิ์เป็นความห่างนะครับ ระยะห่าง หาระยะห่าง หรือว่าหาเลขยกกำลังนะครับ ไม่น่าใช่เลขกระโดดข้าม ก็ไม่น่าใช่ แบ่งล็อกก็ไม่น่าใช่นะครับ เพราะตัวเลขมีน้อย และตัวเลขขึ้นไปแนวขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นความห่าง แต่เดี๋ยวเราเฉลยกันเลยนะครับ ถ้าเราเห็นเลขแบบนี้นี่เราต้องรู้เลยว่าเป็นเลขอะไรนะครับ แบบนี้ยกกำลังนะครับ แบบนี้ก็ยกกำลังได้ นี่ก็ยกกำลังได้ ศูนย์นี่ ข้อสอบข้อนี้นะครับ ศูนย์เนี่ย ยกกำลัง 1 1 ยกกำลัง 2 2 ยกกำลัง 3 เลข 8 นี่จำให้แม่นเลยนะครับ ว่ามี 2 ยกกำลัง 3 ได้นะครับ 2 คูณ 2 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 นะครับ เลขนี้ถ้าเจอบ่อยๆนี่ให้จำว่ายกกำลังได้นะครับ อันนี้เพิ่ม อันนี้ก็ต้องเป็น 3 ยกกำลัง 4 ตัวนี้เพิ่มขึ้นทีละ 1 1 ข้างบนตัวยกกำลังก็เพิ่มขึ้นทีละ 1 บวก 1 เป็นเหมือนกันก็ต้องทำเป็นเหมือนกันนะครับ บวก 1 ข้างบนคือ 5 ข้างล่างบวกไปอีก 1 เป็น 4 4 ยกกำลัง 5 นะครับ 4 ยก 5 เท่าไหร่มาลองคิดดูครับ 4 คูณ 4 16 คูณ 4 6 4 24 ทด 2 4 4 5 6 คูณ 4 4 4 16 ทด 1 6 4 24 25 25 คูณ 4 4 6 24 ทด 2 5 4 11 22 ทด2นะครับ 4 2 8 90 คำตอบคือ 1024 นะครับ วิธีการต้องเหมือนกันนะครับ ข้างบนขึ้น 1 ข้างล่างก็ต้องข้างล่าง ตัวเลขก็บวกขึ้นทีละ1ครับ ยกกำลังก็ขึ้นทีละ1นี่คืออนุกรมนะครับ ลองทำกันดูนะครับ